One, two, three, go!
ตอนนี้เราก็ทำกิจกรรมกีฬาสีเสร็จแล้วใช่ไหม แล้ววันนี้เราก็ ฮะ
อยากกลับ
มา จับมือ
อยากกลับ
ข้าม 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 เก่งมาก แล้ววันนี้เราก็จะมาซื้อของเล่นกัน
เล่นกัน
เพราะว่าเป็นรางวัล ใช่ไหม ที่ทำกิจกรรมมาเก้านะ เตรียมเก้าหนึ่งดีมดูหนึ่งสองสามเก่งมากหมายมานี่ นี้ที่โลตัสเขาก็มีลานของเล่นด้วยใช่ไหม พอดีเลย เพราะว่าเป็นรางวัลเด็กเก่งนะคะ ใช่ไหม ใช่ไหมแต่โชว์ได้สวยจังเลย แม่ให้เลือกหนึ่งอย่างแล้ว โอเคไหม
โอเค
ไปกันเลย เป็นลานของเล่นราคาหนึ่งร้อยบาท
ว้าว
ใช่ไหม พร้อมยังจะถึงทางเข้าแล้วนะ ไปถึงจะถึงทางเข้าแล้ว ไปเดินเข้าไป เดินเข้าไป ไหน นี่มาดูทางนี้ดีกว่า นี่ของเล่นเยอะเลย ว้าว อยากได้อะไร อันนี้เรามีแล้วไม่ใช่เหรอ อืมโหของเล่นเยอะเลยอ้วน เลือกไม่ถูกเลย หรือเอาบาร์บี้ตัวใหญ่ไหมส่วนอันนี้ก็เป็นโซนหนึ่งแถมหนึ่งด้วย
ฮะไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
เอาตัวปั๊มไม่เอาเหรอ
เออเนี่ยตัวปั๊มโดเรมอนเนี่ย ไหนไหนอยากได้อะไร อันนี้ไหมล่ะ เอาบาร์บี้เหรอ เอาสีไหน
ทีนี้
เอาอีกอันหนึ่ง มันเอาสีฟ้าให้พี่ลินก็ได้ มันหนึ่งแถมหนึ่ง
อันอันนี้มีชุด
เออ นี่สีฟ้า เอาหรือเอาเอาแบบมีชุดให้พี่ลิน เอาคนละชุดแต่ได้ไม่ซ้ำกัน นี่อย่างนั้นเอาอันนี้
มีซ้ำกัน
เออดีมาเอาอันนี้ นี่เหลืออันนี้ เอาไหนให้พี่ลิน โอเค เอาถือป้าย แล้วเอาอะไรอีก อ๋อ ที่ต่อยใช่ และตอนนี้เราก็ได้ของเล่นแล้ว น้องดิมเลือกเป็นอะไรคะ เลือกเป็นบาร์บี้ ให้พี่ลินอันหนึ่งใช่ไหม โอ้โห อืม
กินชูชิกันค่ะ
มากินอะไรนะ
กินชูชิกันค่ะ
อ่ะ เริ่มเลย <laughs> น้องดิมกินเป็นอะไร จูจิจุ้ง อ่า อร่อยปะ <laughs> กินแต่จุ้งอ่ะไม่กินข้าวใช่ไหม
นี่ก็เอาไปใส่ข้าวเหนียวนู้น
เติมพลังใช่ไหม หลังจาก
ผัดที่มันลงไปแล้ว
หลังจากที่ทำกิจกรรมอะไรคะเดินดรัมเมเยอร์
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
และตอนนี้เราก็อยู่ที่ดีม ที่ไหนคิดเพน โอ้ยดูน้องหมา ดูน้องหมา ดูน้องหมา ไปนี่เดินเข้าข้างใน ดีไม่วิ่งหรอก นี่ให้กระต่ายเอ้ยให้อาหารน้องกระต่ายไหม เอาปะ นี่ซื้อที่ไหนอะ
แม่หนู
โอ้ยดูหนู น้องดิ
แม่ดูไก่
อะไรนะ
เข้าไปเลย
อุ้ยกระทอยกระต่ายเขาเข้าไปในนั้นเลยเหรอ เขาแย่งที่นอนกันเหรอ โอ้ยอันนี้หนู
ดูเตอร์
มา โอ้ยดูน้องหมูมุดดิน้องดิม หมา ดูเนี่ย ดูพ่อป้อนแพะ ดูพ่อป้อนน้องแพะไหน อ่ะหนูกล้าให้เดี๋ยว
แย่งกันให้เขากินมั่ง
ดีมแล้วกันดิ
หยิบก็ให้สิลูก
เขาออก เขาออกมาไม่ได้ รอก่อนรอแม่ก่อน ดูน้องแพะจะกินใหญ่เลย โอ้ยดูดูดู
ไม่ได้กิน
ดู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  อ้า ได้กินแล้ว เอา
ก็แย่งของแล้วไม่ให้กินนะดูนี้ ไอ้นั่นเดี๋ยว
ดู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 
อันนี้ตัวดื้อ
ตัวไหนตัวดื้อ
ตัวนี้
ตัวนี้เหรอ หมูอ้าย น้องดิมดูหมู อ้า หมดแล้ว หมดแล้วน้อง น้องดิมดูหมูน่ารักจังเลย เอ้ย เอ้ยหมดแล้วไปต่อไปกระต่าย
เมื่อกี้กระต่ายไม่สองขา
อันนี้ไงต่อไปกระต่ายไปป้อนกระต่าย อาที่คีบเนี่ย
แม่ ยืดสองขา
เอ้ยยืนสองขาเลยอ่ะนั่ง
เอ้ยตัวนี้ก็ยืด
เอ้ย กระโดดมาเลย
กระโดดมันด้วย
นี่ใช้ที่คีบลูก คีบ แล้วไปให้กระต่าย เออนั่นแหละอย่าปล่อยนะอ่ะคีบ กินเร็วอ่ะป้อนเลย นั่นแหละ เออ ไปนี่มาแล้วมาแล้ว
แม่หนู
เอ้าหนูเข้ามาได้ไง
มาคนฝั่งนี้เนี่ย
นู่นดูกระต่ายตัวนู้นไปกรงหนูแล้ว เอ้า ตาต่อไปตัวอื่นบ้างดิตัวนู้นเนอะตัวนู้นนะ อ่านั่นแหละ ไม่ต้องกลัวหลุงไม่ต้องกลัวเกือบกินเลยไง
ตัวนี้เกือบกิน
เอออ่ะเราให้ตัวนั้นบ้างสิ วันนี้เราก็อยู่ที่ไหนโลตัสใช่ไหมเป็นลาน Kids Paint Day อ่ะระวังโดนคนลูก ให้ตัวอื่นบ้าง ให้ตัวไหนดี อะ
เนี่ย
กระต่ายมาไหม
ทำไมขนมัน
อันไหนลองให้สิ เอ้า ผมมองไม่เห็นน้องดีม
กัดนะคะ
เอ้า เอ้า
โอ้โหอยากจะเล่นกับ
เอ้ยได้กินแล้ว ป้อนตัวไหนป้อนตัวไหนเอาตัวนั้นเขาเอ้ยเขาอ้าว อ้าวอ้าว อะไรเลยจะหมดละ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว นั่นนะตัวนั้นนะเกาเท้าอยู่นะอ่ะตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ใกล้ๆตัวไหนตัวไหน
จุ๊บกันเลย
อ๋อได้ได้ เอ้า นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ เอ้า ได้กินยัง อ่าได้กินแล้วอ่ะเหลืออันสุดท้ายป้อนตัวไหนดีนี่ตัวสีน้ำตาลเนี่ยยืนรออยู่นะ จะได้กินหรือเปล่าเอาไปไหนอีกละ อุ้ยดีมดูเขาเลียกันด้วยเอ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรล่วง นี่ตัวอะไรอ่ะ อันนี้คือตัวอะไร ฮิปโปแคะอันนี้ฮิปโปแคะ เอออันนี้ปลาคาร์ฟ อุ้ยดูเต่า ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ว้าว เอ้า เหมือนมีตังค์วะ โอ้
ปลาไหลสี
ปลาใส่ลุงแล้วถ้าโตไปเขาจะเป็นสีอื่นไหมนะสวยดีเนาะดูข้างล่างดิ เดี๋ยวนี้ดูปลาใส่ลุงตัวเล็ก อันนี้ปลาม้าลาย
แม่สองตัวเลย
เออคล้ายๆกันเลยแต่นี่ปลาใส่ลุง มา ถ้าลายสวยๆก็น่าจะแพงอืมอุ้ยดูอันนี้
แม่ดู ปลาดูกระจก
ปลาอันนั้นอันนั้นปลาชักเกอร์ ใช่ปลาเขาจะดูดกระจก
ปลาดูกระจก
ปลาชักเกอร์เขาจะดูดกระจกอุ้ยดีมดูอันนี้
ปลาสะอาด
เขาชื่อว่าปลาไทเกอร์อุ้ยดู เขาเก่งเนอะเขาสามารถทำให้เป็นลายแบบนี้ได้ ไป ดีมดูม้าเขามีม้าด้วย โอ้ดีมดูนก นี่เนี่ยที่หัวน่ะเอ้าเฮ้ย เฮ้ย
นี่
เธอเขาเลื้อยอยู่น่ะ
นี่ดูกบดูกบเนี่ย
อย่าไปเคาะกระจก
รู้เลย
มันจะกินเนี่ยไอ้งูตัวเนี้ย
กินอะไร
เลื้อยออกจะไปกินกบเนี่ย ก็ดูดิ
อืมเป็นวัฏจักรมัน
เออจ๋าตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
อันนี้สองตัว
เออ อันนี้ก็สองตัว
ตัวเดียว
อ๋อตัวเดียว
เออสองตัว
สอง
เออสอง
อันนี้ก็สองตัว
ใช่อันนี้ก็สองตัวอุ้ยนู่นก็สองตัว ดู โอ้ โอ้ อันนี้ดูเต่า เหมือนมีตังที่บ้านปะ อันนี้กิ้งก่าแต่ต่อไป หนูหนูมาต่อไปไปไหน นี่ข้างในเขาให้เข้าไปได้ด้วยนะอันเนี้ย ไป ไปหมดแล้ว
ก็มีนะคะ แล้วก็จะมีเป็น
เอออันนี้น้องหมา เฮ้ยดูโกลเด้น น่ารักอ่ะ อะไรนะ โอ้โหรวยจังเลยทำไมตังจากไหนเยอะแยะอะ อะ เอาตังมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
เออใหญ่รถอ่ะ
เก็บมา
ฮะ
เก็บมา
อะไรนะ
ใหญ่รถ ปั่น
<laughs>